สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องจักรพัฒน์รถซิ่งทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ วันนี้มาอัปเดต รถที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายเพราะ รถ ยังทำไม่เสร็จนะครับ ก็เลยไม่มีรีวิวให้ดู วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆไปก่อนนะครับ พามาดูเจ้าคันนี้นะครับ สีเทาแจ๊ส รถปี 05 ตัว GL แปลงหน้า จัดทรงให้เรียบร้อยครับ คันนี้เหลือทำภายในอย่างเดียวนะครับ นี้เหลือทำภายในนะครับ ก็จะเกิดหน่อย เราเปลี่ยนสีล้อบ้าง เอาเป็น TE สี เงินบ้างนะครับ สีทองน้ำตาลเบื่อแล้วนะครับ ลองเปลี่ยนบ้าง ก็สวยดีนะครับ คลีนดี อันนี้เหลือทำภายในนะครับ เก็บรายละเอียดภายใน มีเบาะ ดูหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือภายในหลัง หุ้มข้างแล้ว นี่ก็เป็นโทนสีเทาๆนะครับ เหลือปูพื้น บันไดข้าง ก็หลังคานะครับ รอชมเลยครับ ใครหาอยู่ เก็บรายละเอียดหน่อยนะครับ ดูคันต่อไปนะครับ หน้าก็จะมี ส่วนมากตอนนี้มีแต่โม่งใหญ่นะครับ ใครหาโม่งใหญ่อยู่ก็สอบถามได้เหมือนกันนะครับ โม่งใหญ่ก็มีตั้งแต่ ปี 12 ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เหลือแต่ปี 12 ขึ้นไปถึงปี 17 นะครับ คันนี้ก็จะเป็นตู้ทึบ รถปี 07 นะครับ เก็บสีให้เรียบร้อยแล้ว คิดอยู่ว่าจะเจาะกระจกหรือว่าจะขายเดิมๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเดิมๆแบบนี้ถ้าใครหาอยู่เอาไปทำรถบ้านก็เอาไว้ขนของ ทำรถบ้าน ผมจะตั้งราคาอยู่ไม่เกิน 360,000 นะครับ รถปี 07 เก็บสีใส่แม็กให้ใหม่แล้วครับ ก็เป็นสายลุยหน่อยครับอันนี้ ไว้ขนของหรือว่าไปทำรถบ้าน โดยเฉพาะเลยคันนี้ อันนี้เป็นรถขนของนะครับไม่ใช่รถธนาคารนะครับ เป็นรถขนของนะครับเป็นรถบริษัทขนของนะครับ ใครอยากได้แบบนี้ก็สอบถามมาได้นะครับ ตั้งราคาอยู่ไม่เกิน 360,000 นะครับรถปี 07 เอาไปปั้นเองได้นะครับ เป็นตู้ทึบ ไมล์คันนี้น้อยมากครับเป็นรถบริษัทรถปี 07 วิ่งอยู่แค่ 200,000 ประมาณ 240,000 ครับ 230,000 240,000 เครื่องเกียร์ดีมากผมไปขับมาเองเลย ไป ซื้อเองขับเอง เหมาะสำหรับสายปั้นหรือว่าสายรถบ้าน แล้วก็สายขนของนะครับ เป็นตู้ทึบไม่เจาะกระจก แต่ถ้าขายแบบนี้ไม่ออกเดี๋ยวผมจัดทรงแล้ว เดี๋ยวเจาะกระจก ก็เก็บภายในนิดหน่อยนะครับ คันนี้ก็เอาไปเลย สภาพนี้ เก็บสีอาบน้ำให้แล้วนะครับ นี่อาบน้ำให้แล้ว ไม่เกิน 360,000 นะครับ ใครหาอยู่ก็สอบถามได้นะครับ ต่อไปก็จะมีเดิมๆครับรถเดิมๆคันเทาเหมือนเดิมรถปี 08 ตัว GL อันนี้ก็จะเป็นสีเทาแจ๊สเหมือนกันครับรถปี 05 เหมือนกัน ตัว GL แท้นะครับ ก็เพิ่งทำภายในเสร็จ ตอนนี้รถน้อยนะครับก็เลยไม่ได้มาอัปเดตเลยครับ คันขาวก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ รถปี 06 คันนี้ 08 นะครับ คันนี้ 05 ตรงนั้นก็จะเป็นเวจูรี่ คันนี้ก็ ปี 08 ภายในเต็มเลย เครื่องเสียงคาราโอเกะ จัดเต็มเลยคันนี้ พาไปชมนะครับเวจูรี่คันนี้เผื่อมีคนสนใจ หาอยู่ รถเพิ่งจะ เข้ามานะครับคันนี้ ทำ VIP เต็มแล้วนะครับ ก็จะนี่ครับ เครื่องเสียงชุดใหญ่เลยข้างหลังตีลำโพงเต็มเลยครับ ข้างหน้าก็จะมี แผงนี่เลยครับ เอาไว้ร้องคาราโอเกะ จอ เดี๋ยวเปิดไฟให้ชมนะครับ ไฟก็จะประมาณนี้ มีเลเซอร์ด้วยนะครับ สำหรับสายปาร์ตี้ ก็เป็น เครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับคันนี้ เวนจูรี่ รถปี08คันนี้จะเป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็น 2.7 นะครับไม่ใช่ตัวดีเซลนะครับ เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ประตูหลังเปิดไม่ได้นะครับฉะนั้นจะเปิดให้ชม ว่าเครื่องเสียงจัดเต็มขนาดไหน น่าจะเปิดได้นิดเดียวนะครับ นี่ครับ โอ้ก็จะประมาณนี้นะครับ จัดเต็มเลยนะครับ คันนี้ก็รถปี08นะครับ เป็นเครื่อง 2.7 ตัว G นะครับ ตั้งขายอยู่ประมาณ 449,000 บาทนะครับ 449,000 บาทได้เครื่องเสียงจัดเต็มไปเลย ไม่ต้องอายใครเลยครับ ต้องอายใครเลยเครื่องเสียงคันนี้ ถัดมาพามาชมโม่งใหญ่กันบ้างดีกว่า โม่งใหญ่คันนี้ครับสวยครับ จัดทรงให้เรียบร้อยแล้ว ใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับแม็ก P37 อันนี้ได้ไฟลูกแก้วด้วยนะครับแปลงหน้าเป็น 2014 แล้ว เผื่อใครหาอยู่นะครับช่วงนี้ม่วงน้อยน้อย ม่วงน้อยรถเราไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยพามาชมม่วงใหญ่บ้าง นี่ได้ไฟลูกแก้วนะครับ ได้ ชุดหน้าปี14กระจกข้างเวนจูรี่นะครับ นี่คันนี้ก็ แต่งครบเหมือนกันนะครับ มีพวงมาลัย แคมรี่ เครื่องเสียงครบ จอ ครับก็จะแต่งแนว เรียบๆนะครับ นี่เป็นจอสไลด์ด้วย เป็นจอสไลด์ด้วย เบาะคันนี้เป็น4แถวนะครับ สวยเลยครับ แอร์ไมโครบัสเลยนะครับคันนี้ เผื่อใครหาอยู่นะครับ ม่วงใหญ่ มีรถปี12นะครับคันนี้ ใส่แม็กเหมือนม่วงน้อยเลย คันนี้รถปี12ม่วงใหญ่ตั้งอยู่ 558,000 บาทนะครับรถปี12ครบเลยครับคันนี้ แปลงหน้าได้ไฟได้ทรง ไปขับรอเลย ถัดมาติดจองเมื่อกี้นี้ครับ เป็นเกียร์ออโต้ รถปี2010ขายลูกค้าไป55เกียร์ออโต้แท้นะครับ รถปี2010นี่ก็แต่งสวยเหมือนกันครับ แต่งคลาสสิกคลาสสิกนะครับ อันนี้ติดจองไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้อง มาชมว่า จะผ่านหรือไม่ผ่าน รถก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับตอนนี้ แล้วก็มีม่วงน้อยเข้ามาอีกคันหนึ่งสีเทา เอาแจ๊สอีกแล้วครับเทาแจ๊ส3คันแล้วเต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวรอเก็บรายละเอียดนะครับคันนี้เป็นตู้ทึบ นะครับต้องเจาะกระจกนะครับ อันนี้ยังไม่ทำภายในแบบเนี้ย ทำสีเสร็จแล้วใครอยากได้สีนี้ ภายในยังไม่ได้ทำลูกค้า อยากได้ภายในแบบไหนบอกเราได้เลย ถ้ามาสภาพนี้นะครับ บอกเราได้เลยอยากได้ภายในแบบไหนจัดทรงแบบไหน ราคาอยู่ประมาณไหนเดี๋ยวเข้ามาคุยกันครับหรือว่าโทรสอบถามก็ได้ครับ เข้ามาดูรถตัวจริงได้นะครับแต่ตอนนี้รถไม่เยอะนะครับเหลือก็แต่ปีต่ำๆด้วย ปีสูงสุดตอนนี้ม่วงน้อยก็จะเป็นปี08นะครับตัว GL แท้ ถ้าใครหาอยู่สนใจจริงๆก็ เข้ามาชมได้ที่ตลาดรถยนต์289อยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ ถ้าใคร มาไม่ถูกก็โทรสอบถามผมได้เลยครับเบอร์จะขึ้นอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ โทรหาแบงค์ได้เลยนะครับหรือว่าเข้ามาใครเคยเข้ามาแล้วจะเข้ามาดู บางทีผมไม่อยู่ก็บอกลูกน้องผมได้เลยบอกเข้ามาหาแบงค์หรือว่าบอกใครก็ได้ครับที่อยู่ที่เต็นท์ วันนี้ก็ มารีวิวให้ชมก่อนนะครับแค่นี้ มีรถสวยๆเข้าใหม่ก็ จะมา ถ่ายให้ชมอีกนะครับ สำหรับใครหาโม่งใหญ่ก็เข้ามาดูที่เต็นท์ ผมได้ครับเต็นท์รอง289กับเต็นท์จักรพันธ์รถซิ่งคือเต็นท์เดียวกันนะครับ จะจอดรวมอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเต็นท์ผม จะอยู่ข้างหลังตรงนู้น มันจะ ลูกค้าจะมองไม่เห็นนะครับก็เลยเอารถมาจอดกับเต็นท์ พ่อนะครับ เอามารวมกันนะครับจะได้ดูสวยๆ ใครหาแบบไหนอยู่ ก็สอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ